สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับรายการบุษบาพาชิมนะคะ วันนี้บุษบาจะพาทุกคนนะคะ มาแปรรูปมะนาวนะคะ ซึ่งมะนาวที่ได้จากในชุมชนตำบลจอมประทัดของเรานั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาทำเจลลี่มะนาวค่ะ ขั้นตอนและวิธีการทำจะเป็นยังไง เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ ขั้นตอนและวิธีการทำเจลลี่มะนาวนะคะ จะเป็นยังไงวันนี้เราก็มาลองทำกันเลยดีกว่าค่ะ อุปกรณ์และวัตถุดิบของเราในวันนี้มีอะไรบ้าง เรามาเริ่มกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะก็มีน้ำตาลทรายขาวนะคะ น้ำตาลจะใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมนะคะ แล้วก็จะมีเกลือนะคะ เกลือนี้จะเป็นหยิบปลายนิ้วนะคะ แล้วก็จะมีผงคาราจิเนลนะคะ อันนี้ อันนี้จะอยู่ที่ เอ่อ สิบ กรัมนะคะ แล้วก็จะมีน้ำ น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าอยู่ที่ เก้าร้อย กรัมนะคะ แล้วก็เราจะมีน้ำมะนาว อันนี้เป็นมะนาวที่ได้จากในชุมชนตำบลของเรานะคะ เป็นมะนาวที่ตกเกรดนะคะ อันนี้คือเขาจะทิ้งแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถุงบรรจุนะคะ ถุงบรรจุภัณฑ์ก็คือบรรจุเจลลี่ของเรานะคะ อุปกรณ์ของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมีมีดและเขียงนะคะ ก็จะมีที่คั้นมะนาวนะคะ อันนี้ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกเลยค่ะ คือขั้นตอนบีบน้ำมะนาวนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นมะนาวจากชุมชนจอมประทัดของเรานะคะ ก็ เป็นมะนาวที่เป็นคัดทิ้งนะคะ ก็คือลูกไม่สวย อันนี้ก็คือขายไม่ได้ราคานะคะ ชาวบ้านก็จะทิ้ง นี่นะคะก็คือเป็นมะนาวจากตำบลจอมประทัดของเรานะคะ เป็นมะนาวที่ตกเกรดนะคะ ซึ่งเกษตรกรก็ขายไม่ได้ราคานะคะ เราก็เอามาแปรรูปนะคะ เพื่อให้สร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่มะนาวนะคะ อันนี้นะคะ ก็เป็นมะนาวที่ ไม่ผ่านเกรดนะคะ อันนี้ก็ในช่วงฤดูฝนนะคะ ก็มะนาวที่ไม่ผ่านเกรดนี้ก็จะเยอะมากนะคะ เพราะโรคและแมลงก็จะมาในช่วงฤดูฝนนะคะ ส่วนใหญ่มะนาวก็จะเป็นแคนเกอร์นะคะ ก็คือโรคของโรคพืชของมะนาวนะคะ ก็ปัญหาตอนนี้ก็มี มีแคนเกอร์เยอะนะคะ ในช่วงหน้าฝน ทำให้มะนาวราคาตกนะคะ นี่นะคะก็คือน้ำมะนาวที่เราคั้นเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาไปชั่งตวงแล้วนะคะ ประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะคะ ที่เราจะใช้กันในวันนี้นะคะ ค่ะเมื่อเราเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาต้มน้ำให้เดือดกันนะคะ น้ำเปล่าที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะใช้น้ำเปล่าประมาณเก้าร้อยกรัมนะคะ ซึ่งวันนี้เราตวงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือน้ำเปล่าเก้าร้อยกรัมนะคะ เราก็ใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่รอน้ำเดือดนะคะ เราก็มาผสมน้ำตาล และผงคาราจิเนลเข้าด้วยกันนะคะ น้ำตาลที่ใช้ในวันนี้นะคะก็เป็นน้ำตาลทรายขาวหนึ่งร้อยหกสิบกรัมนะคะ แล้วก็ผงคาราจิเนลสิบกรัมนะคะ ค่ะแล้วก็น้ำตาลก็ผสมกับผงคาราจิเนลนะคะแล้วก็ใช้ไม้พายคนให้เข้ากันนะคะ ถ้าไม่เข้ากันนะคะ มันจะเป็นก้อนนะคะ เวลาเราต้มน้ำก็คนให้มันเข้ากันนะคะ เวลาต้มจะได้ไม่เป็นก้อน แล้วก็จะใช้ในจะใช้การต้มในระยะเวลาสั้นๆ จากที่เราคนให้เข้ากันแล้วนะคะ เราก็หยิบเกลือปลายนิ้วมือเรานะคะ ใส่ไปนะคะ ก็คือให้ตัดเปรี้ยวนิดนึงนะคะ ใครที่ชอบรสชาติหวานก็ใส่น้ำตาลเพิ่มไปได้นะคะ หรือจะเปรี้ยวก็ใส่น้ำตาลเอ่อน้ำมะนาวเพิ่มไปอีกนิดนึงได้นะคะ นี่น้ำก็เดือดแล้วนะคะ ก็ใส่ ที่เราผสมกันนะคะ จะมีน้ำตาลเจลเอ่อคาราจิเนลแล้วก็เกลือนะคะ ลงไปนะคะ จากนั้นเราก็คนให้มันไปในทางเดียวกันนะคะ ค่ะสูตรของเรานะคะ ในวันนี้ก็จะมีน้ำมะนาวหนึ่งร้อยกรัมนะคะ หรือประมาณเก้าช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายขาวนะคะหนึ่งร้อยหกสิบกรัมนะคะ หรือประมาณสิบช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผงคาราจิเนลนะคะสิบกรัมนะคะ หรือประมาณหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนแล้วก็ครึ่งของช้อนโต๊ะค่ะ ช้อนครึ่ง แล้วก็น้ำเปล่าอีกเก้าสิบกรัมนะคะ แล้วก็เกลือ ก็ไฟใช้ไฟอ่อนนะคะ ก็หรือถ้าใครมีเครื่องวัดอุณหภูมินะคะ ก็ใช้ประมาณแปดสิบองศานะคะ แล้วเราก็จะใส่ผงที่เราเตรียมไว้นะคะ ที่เราผสมกันไว้แล้วนะคะ ค่ะพอเราคนไปสักพักนึงนะคะ เราก็ปิดไฟนะคะ ปิดเตานะคะ แล้วก็คนคนจนกว่าก้อนก้อนที่เป็นจับตัวของคาราจิเนลค่ะ แตกละเอียดนะคะ ก็คือคนจนไม่เหลือก้อนนะคะ เราก็ เราก็ใส่มะนาวมะนาวลงไปได้เลยนะคะ อันนี้ แล้วก็คนจนกว่ามันจะเข้ากันนะคะ การคนนะคะต้องคนไปทิศทางเดียวกันตลอดนะคะ ใครที่สนใจจะลองทำนะคะก็ทำได้ตามขั้นตอนในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ขั้นตอนง่ายๆนะคะ ทำทานในช่วงโควิดก็ได้นะคะแก้เจ็บคอก็ได้นะคะเพราะเป็นน้ำมะนาวนะคะ เมื่อคนไปได้สักระยะหนึ่งนะคะเราก็ รอให้มันอุ่นนะคะแล้วเราก็บรรจุใส่ถุงได้เลยนะคะตอนนี้มันยังไม่อุ่นนะคะ เรายังบรรจุไม่ได้ จากการที่เราทำเจลลี่มะนาวนะคะเราก็ได้ลงพื้นที่สำรวจกันนะคะในชุมชนพบว่ามะนาวในช่วงนี้ก็คือมีโรคแชงเกอร์เยอะนะคะแล้วก็ทำให้มีตำหนิ มะนาวก็เลยขายไม่ได้ราคานะคะเราก็เลยเล็งเห็นว่ามะนาวที่ขายไม่ได้นะคะมันต้องทิ้งเราก็เลยเอามะนาวที่ ไม่ผ่านเกรดหรือมะนาวที่คัดทิ้งนะคะมาแปรรูปมะนาวที่คัดทิ้งนะคะก็จะเป็นมะนาวที่มีผิวขรุขระนะคะเกิดจากโรคแคงเกอร์นะคะค่ะจากที่มันอุ่นนะคะเราก็ตักใส่เหยือกนะคะเพื่อที่จะมากรอกลงในขวดนะคะแล้วก็บีบใส่ถุง ถุงของเรานะคะก็จะจุอยู่ที่ประมาณสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ อันนี้นะคะหนึ่งสูตรของเรานะคะ หนึ่งสูตรของเราก็จะจะได้ประมาณ สามถึงสี่ ถุงนะคะ ใส่บีกเกอร์แล้วนะคะเราก็มาใส่ขวดบีบนะคะแบบนี้ เพื่อที่จะได้บรรจุง่ายๆนะคะลงในถุง เราก็มาบีบใส่ถุงกันเลยค่ะ นี่ ก็ ไม่ต้องใส่ให้เต็มนะคะเวลาเราไปแช่ตู้เย็นนะคะมันก็จะกลายเป็นวุ้นนะคะซึ่งมันก็จะขยายตัวอีกนิดนึงนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะเจลลี่มะนาวของเราในวันนี้นะคะ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะใครที่สนใจอยากจะลองทำนะคะก็ทำตามคลิปของเราได้เลยนะคะ ค่ะก็วันนี้ก็เจลลี่มะนาวก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็คลิปหน้าหรือ อี พี หน้านะคะบุษบาจะพาไปทำหรือไปชิมอะไรนะคะก็รอติดตามกันนะคะฝากกด Like กดแชร์ให้เพจตำบลจอมทัดโมเดลของเราด้วยนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย